สวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้อคอตตอนนะคะ เสื้อคอตตอนสีส้มค่ะคุณลูกค้า เสื้อคอตตอนรุ่นนี้เป็นคอวีนะคะ คอวี มีกระดุมปลดได้จริงนะคะ มีสาบเสื้อไม่ต้องกลัวโป๊อะค่ะ นี่นะคะ สีส้มตัวนี้ไม่ใช่ส้มแจ๊ดนะคะ ส้มเหมือนชานมอะค่ะ คุณลูกค้า มีซิปข้างให้นะคะ คุณลูกค้า ซับในเป็นผ้าคอตตอนเย็บติดนะคะ จะมีเฉพาะซับในจะมีเย็บติดเฉพาะด้านหน้านะคะ เนื้อผ้ามี texture จุดในตัวค่ะ คุณลูกค้า texture จุดในตัวนะคะ ลักษณะเป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อผ้ารุ่นนี้ใส่สบายค่ะ คุณลูกค้า แต่งแถบลูกไม้เป็นรูปหัวใจอะค่ะ งานปักนะคะ นี่นะคะ สีส้มในวิดีโออาจจะดูสีไม่ค่อยชัดมากส้มรุ่นนี้เป็นส้มประมาณชานมอะค่ะ สวยหวานนะคะ คุณลูกค้า เพนนีใส่ไซส์ S เช่นเดิมนะคะ ไซส์ S อก 36 ทำคัดวีใต้อกตรงนี้อยู่ประมาณที่ 34 นะคะ ไม่คับนะคะ เพนนีอกจริง 33 นะคะ สะโพกอยู่ประมาณ 40 ค่ะ คุณลูกค้า ใส่สบายค่ะ ความยาว 23 นิ้วนะคะ แขนประมาณ 3-4 ส่วนค่ะ ปลายสม็อกค่ะ แต่งแถบลูกไม้นะคะ ตัดต่อชิ้นต่อชิ้นนะคะ แล้วก็แต่งแถบลูกไม้ช่วงด้านข้างด้วยลงมานี่นะคะ ไม่ต้องกลัวโป๊นะคะ เพราะซับในเย็บติดอะค่ะ คุณลูกค้า ทรงนี้ใส่ออกมาแล้วดูผอมค่ะ นี่นะคะ ทรงเข้ามาเอวนิดหน่อยอะค่ะ คุณลูกค้า ยกแขนได้สบายๆนะคะ วงแขนกว้างนะคะ คุณลูกค้า เหมาะกับอากาศ summer หน้าร้อนนะคะ ระบายอากาศได้ดีค่ะ ไม่ทำแขนแคบมาก เพราะว่าเดี๋ยวใส่แล้วคุณลูกค้าทำกิจกรรมทำงานจะไม่สะดวกนะคะทำแขนแบบนี้ยกแขนทำอะไรได้สะดวกทำงานได้สะดวกค่ะ ผ้าใส่สบายดูแลง่ายด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เราเลือกเนื้อผ้าอย่างดีมาให้คุณลูกค้าค่ะรุ่นนี้ทำมา 5 ไซส์นะคะ 6 ไซส์อะค่ะ คุณลูกค้า S M L XL 2X 3X นะคะ คุณลูกค้า มีทำ3สีนะคะ สีฟ้าเข้มหรือสีน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็สีขาวนะคะ เดี๋ยวเพนีจะโชว์สีขาวให้ชมนะคะ สีขาวรุ่นนี้ก็สวยอะค่ะ คุณลูกค้า ใส่ไปงานใส่ทำบุญได้หมดเลยนะคะ ซัมเมอร์นี้มีเสื้อสวยๆใส่สบายๆหรือยังคะคุณลูกค้า สีใส่ได้เรื่อยๆด้วยนะคะ ไม่มีเบื่อค่ะ ใช้ได้หลายโอกาสค่ะ สนใจทักมานะคะ ฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจ ฝากสั่งซื้อด้วยนะคะ เพนนียินดีบริการทุกท่าน